สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวกลั้นไม่ไหวคลอดบนรถกระบะเลขทะเบียนรถสวยเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนในโลกสังคมออนไลน์ได้มีการแชร์ส่งต่อเรื่องราวนาทีชีวิตขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์เจ็ดให้ความช่วยเหลือเด็กแรกเกิดที่แม่ไปคลอดโรงพยาบาลไม่ทันจนต้องทำคลอดกันบนถนนโดยเป็นภาพเหตุการณ์ที่ถูกนำมาเผยแพร่ไว้ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก เพื่อนตำรวจแฟนคลับโดยสมาชิกใช้ชื่อว่าเสือเฟิร์มวูดดี้เที่ยวแบบเสือพร้อมรายงานว่าขณะดาบตำรวจภานุมาตรคูหาและดาบตำรวจแสนสุระสอนจ้อยพร้อมรถวิทยุแปดหนึ่งสองสามได้ออกตรวจเขตรับผิดชอบระหว่างกิโลเมตรที่หนึ่งบวกแปดร้อยสายเจ็ดตอนห้าขาเข้ากรุงเทพได้พบกับผู้หญิงลงมาโบกรถเพื่อขอความช่วยเหลือจึงจอดรถเข้าทำการตรวจสอบพบว่ามีหญิงท้องแก่นอนอยู่ในรถกระบะอิซูซุหมายเลขทะเบียนรถยอยักษ์กอไก่หนึ่งแปดสี่ชลบุรีมีอาการจะคลอดลูกในรถจึงได้ประสานกับโรงพยาบาลบางละมุงเพื่อนำรถฉุกเฉินมารับตัวแต่ไม่ทันกระทั่งเธอได้คลอดลูกบนรถในขณะที่เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลยังมาไม่ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงให้การช่วยเหลือจนเด็กคลอดออกมาอย่างปลอดภัยในเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีจากนั้นเมื่อรถโรงพยาบาลมาถึงได้เข้าให้การปฐมพยาบาลนำแม่และเด็กเข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลซึ่งปลอดภัยทั้งแม่และเด็กส่วนใครที่กำลังรอเลขเด็ดอยู่นะคะเราก็มีมาฝากกันค่ะใครที่รอหมายเลขทะเบียนรถก็คือหนึ่งแปดสี่ชลบุรีค่ะส่วนเวลาที่น้องคลอดก็คือ ศูนย์เก้าจุดห้าเก้า ค่ะฟังอีกครั้งนะคะหนึ่งแปดสี่ ศูนย์เก้าจุดห้าเก้า ค่ะชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ